ครับ สวัสดีครับ อ่าวันนี้เราจะมารื้อตู้แอร์นะครับ Toyota Vigo นะครับ เครื่อง สองจุดห้า นะครับ จะเปลี่ยนตู้แอร์นะครับ หรือคอยล์เย็นใหม่ นะครับ อาการเนื่องจาก น่าจะมีการรั่วที่นะครับ คอยล์เย็นนะครับ เพราะว่ากลิ่น นะครับ น้ำยาแอร์นะครับ เวลาเราเปิดพัดลมเนี่ย กลิ่นมันจะฉุนนะครับ น้ำยาแอร์นะครับ ทีนี้นะครับ จะมาทำการรื้อนะครับ เปลี่ยนด้วยตนเองนะครับ โอ้โหรื้อแบบ เยอะแยะไปหมดเลย นะครับ ก็ ขั้นตอนแรกก็จะรื้อคอนโซลก่อนนะครับรื้อชุดคอนโซล ตรงนี้ก่อน นะครับรื้อ ชุดคอนโซลออกนะครับ ก็จะ ตัว ตู้แอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะ อยู่ข้างในนี้นะครับ จะเอามันออกมาได้ก็ต้องนะครับ ขันน็อตบาร์นี้ออกก่อนนะครับ ขันน็อตบาร์ ขันน็อต บาร์สองตัวนะครับ ตรง พวงมาลัยฝั่งนู้นอีก สามตัวนะครับ อันนี้ผม ใช้เวลารื้อนะครับ ประมาณสองชั่วโมง นะครับ ได้ตู้ออกมาแล้ว แล้วก็ขันตัวนี้กลับคืนเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้สั่งตู้มานะครับ เราก็จะใช้รถตามปกติ นะครับ เราจะมาดู ตู้แอร์นะครับ ว่าข้างในมันเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับ จะมาดูหน้าตามัน ว่ามันไม่เย็นหรือมันไอ้ที่มันกลิ่นมันฉุนฉุนน้ำยาแอร์เนี่ยมันเกิดจากอะไร นะครับ เดี๋ยวลองมา รื้อกันเลยนะครับ โอเคครับ เราจะมาดูตู้แอร์ข้างในนะครับ อันนี้ผมถอดมาแล้ว
พ่อจ๋าทำไมต้องครับนะคะ
โอเคนะครับ อันนี้ผมถอดน็อตนะครับ เกลียวปล่อยออกแล้ว เอ่อ ทีนี้จะมีตัวล็อกตรงนี้นะครับ น่าจะมีรอบเลย นะครับ จะ ลองรื้อดู นะครับ มันจะมีรอบเลยนะครับ ตรง จะแน่นนะครับ จะมีรอบเลย อ่านะครับ ออกมาแล้วนะครับ อันนี้คือ คอยล์เย็นนะครับ evaporator ของ รถยนต์นะครับ Toyota Vigo เครื่อง สองจุดห้า นะครับ เรามาดู ว่าที่กลิ่นมัน ฉุนๆเนี่ย เหม็นๆเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่า น้ำยาแอร์มันรั่วนะครับ แต่ มันไม่รู้ว่ารั่วตรงไหนนะ เนี่ยเนี่ยมันซึมเปียกอย่างนี้เลย อันนี้กลิ่น ถ้ารถใครแอร์ไม่เย็นแล้วก็มีกลิ่นนะครับ เวลาเราเปิดพัดลมแล้วกลิ่นเหม็นๆเนี่ย เกิดจากนะครับ น้ำยาแอร์รั่วนะครับ ที่คอยเย็น ครับ มีทางเดียวก็คือเราเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนใหม่ อันนี้ผมจะทำการถอดนะครับ เปลี่ยนใหม่เลย นะครับ นี่ถอดมาเดี๋ยวก็จะทำการล้างนะครับ เดี๋ยววิธี ประกอบของใหม่เดี๋ยวจะ นะครับ อันนี้ด้านที่มันจะเป็นด้านล่างนะครับ มันจะดูดพวกเศษอะไรพวกนี้เต็มไปหมด เต็มครีบเลย ด้านนี้ยังพอดูได้ นะครับ อ่า ผมซื้อของใหม่มานะครับ เดี๋ยวลองมาเทียบกันดู โอเคครับ อันนี้ของใหม่นะครับ แกะกล่องนะครับ ผมซื้อสั่งซื้อมาจาก Shopee นะครับ ราคาก็ ประมาณพันกว่าบาท นะครับ เป็นของเอ่อนี่ครับยี่ห้ออยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เป็นของ Cool Gear Evaporator ของ Denso นะครับ ถ้าเราไปเปลี่ยนอู่ก็จะใช้ยี่ห้อนี้นะครับ ช่างก็จะคิดราคาเปลี่ยน ประมาณ สี่พันห้าร้อย นะครับ บางร้านก็ ห้าพัน กว่าบาท แล้วแต่ร้านนะครับ อันนี้คือ อ่า คอยเย็นของใหม่ นะครับ อันนี้ของที่ มันรั่วนะครับ มาเทียบกันดู นะครับ อันนี้รถใช้มาสิบกว่าปีนะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนหรือยังไม่เคยล้างตู้แอร์นะครับ สภาพก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ครับ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวผมจะทำการล้างนะครับ ชุดนี้นะครับทำการล้างแล้วก็จะทำการประกอบ นะครับ ล้าง ช่วงพวกนี้นะครับ ให้มันสะอาดนะครับ แล้วก็เอาลมเป่าให้มันสะอาด นะครับ เสร็จแล้วจะมาดูการประกอบนี้ต่อนะครับ โอเคครับ ครับ นี้เราทำการล้างตู้แอร์นะครับ จากที่มันสกปรกนะครับ ดูไม่ได้นี่เราสะอาดเลยนะครับ ล้างสะอาดเลยนะครับ เหมือนรถใหม่เลย นะครับทำการล้างหมดเลยนะครับ blower ก็ทำการล้างนะครับ จาก ที่เคยเห็นดำๆนะครับดำอันนี้ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ เหมือนรถใหม่ นะครับ จากนี้ก็จะ ทำการประกอบนะครับ ประกอบคอยเย็นก่อน นะครับ ทำการเช็ดทำความสะอาด เรียบร้อยนะครับ อ่า คอยเย็นนะครับซื้อมาใหม่ นะครับก็ จะมีล็อกของมันอยู่นะครับ จะมีล็อก นี้จะมีล็อกของมันอยู่ นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ อืมได้ นะครับ เดี๋ยวเราจะ ประกอบ blower แล้วก็ชุดนี้ นะครับ นะครับ ก็ จะประกอบนะครับ จะมีล็อกของมันอยู่นะครับ มันจะมีล็อกนะครับ จะมีรูนะครับ รูของมันอยู่ มีลูกล็อกของมันอยู่ นะครับนี่ จะมีนี่อ่านะครับ จะมีล็อกของมันอยู่ สายไฟตรงนี้มันจะมีล็อกของมัน อ่านะครับ ก็ โอเคเดี๋ยวจะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะ ขันสกรูนะครับขันสกรู เดี๋ยวปล่อยเข้าไปเท่านั้นเอง นะ อ่าที่เหลือก็ blower นะครับก็จะมีล็อกของมันอยู่นะครับดู ก็ได้เลย blower ก็ มีสกรูอยู่สามตัวนะครับนี่ใส่เข้าไปขันสกรูสามตัวนะ อันนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับตู้แอร์เดี๋ยวเราก็จะยกไปใส่ที่หน้าคอนโซล นะครับ ครับทำการขันน็อตนะครับสกรู นะครับตู้ นะครับครบทุกตัวแล้วนะครับ มีหลายตัวอยู่นะครับ นะครับเป็น สกรูเกลียวปล่อยนะครับ ผมก็ทำการขันเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับเดี๋ยวจะ ทำการยกนะครับตู้แอร์เราไปใส่นะครับ ตำแหน่งเดิมนะครับที่ใต้คอนโซล อืมมันจะมีน็อตบาร์อยู่นะครับ ตรงข้างประตูนี้ตัวหนึ่ง นะครับ แล้วก็จะมีตรง พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยอีกตัวหนึ่ง ตรงใต้พวงมาลัยเนี่ยอีกตัวนึง นะครับ เดี๋ยวกล้องเข้าไปให้ดูนะครับมีตัวนี้ตัวหนึ่ง อ่ามันจะออกลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะ ดึงบาร์ให้ ถ่างออกมาหน่อยนะครับไม่งั้นใส่ตู้แอร์ไม่ได้ เอาตู้แอร์มาใส่ที่เดิมแล้วนะครับ อันนี้คาน เมื่อกี้นี้ที่เรา ขันน็อตนะครับบาร์คอนโซลอยู่ตรงโน้นนะครับสามตัวแล้วก็มีตรงนี้อีกสองตัวมันจะขยับ ง้างออกหน่อยหน่อยหนึ่งนะครับ มันจะใส่ลำบากหน่อย ง้างตรงนี้ออกมา นี่ก็ขยับเข้าไปที่เดิม จริงๆต้องใช้ คนสองคนนะครับช่วยกัน ประคองเข้ามานะครับ ยุ่งยากหน่อย นะครับ นะครับ ข้างล่างนี่ ติดตรงสายไฟนั่น นะครับ ค่อยๆขยับเข้ามานะครับ มันจะ ลำบากอย่างนี้ ใส่ลำบากหน่อย นะครับ เอ่อมันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ จะมีล็อกของมันอยู่ นะครับตรงนี้ก็จะมีล็อก ของมันอยู่อย่างนี้นะครับ นะครับจะมีล็อกอย่างนี้นะครับ นี่ครับจะมีล็อกจะมีน็อตอยู่ตรงนี้ นะครับสองตัว นะครับเดี๋ยวเราก็ขัน นะครับแล้วก็เราก็ขันบาร์ กลับเข้าที่เดิม ครับเดี๋ยวเราจะขัน ไอ้ตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งที่ อ่าท่อนะครับคอยเย็น นะครับตรงข้างหน้านะครับ โอเคผม มีคนเดียวครับเดี๋ยว ขอขันน็อตตรงนี้ก่อนขอขันน็อตล็อกตรงนี้ก่อน นะครับ โอเคครับทำการประกอบนะครับตู้แอร์นะครับเข้าตำแหน่งเดิมพร้อมขันน็อต นะครับน็อตหลักๆก็จะมีนะครับ ถ้าเป็นด้านบนนะครับจะมีตัวที่หนึ่ง นะครับสอง นะครับถ้าเป็นด้านล่าง นะครับก็จะมีสองตัว นะครับตำแหน่งสามตำแหน่งสี่ นะครับอันนี้น็อตยึดนะครับหลักๆ นะครับ นะครับในส่วนของท่อ ด้านโล นะครับก็จะ มีน็อตนะครับ ยึด นะครับท่ออยู่ นะครับตัวหนึ่งนะครับเป็นเบอร์สิบ นะครับเราก็ นะครับเอาทำการประกอบท่อนะครับด้านโลนะครับสองท่อนี้นะครับเข้า นะครับ ไปที่คอยเย็นนะครับแล้วก็ทำการ ขันน็อตเบอร์สิบ นะครับ อันนี้คือ ในส่วนของด้านหน้าเครื่อง นะครับ ตอนนี้ประกอบตู้ยังไม่เสร็จดีนะครับ แล้วก็เราจะมา แวกกัม สามสิบมิลลิเมตรตลอด โอเคนะครับเราทำการแว็กนะครับผ่านไปสิบห้านาที เพราะฉะนั้นสังเกตดูเกจก็ลงมาที่นะครับ สามสิบมิลลิเมตรตลอด นะครับเราจะคง เราจะปิดนะครับปั๊มแวกกัมเราจะคง ไว้ดูว่าเกจมันขึ้นไหมครับ ดูว่ารั่วหรือไม่รั่วนะครับ โอเคครับเรา ทำการปิดปั๊มแล้วนะครับเรามาสังเกตดู manifold gauge นะครับว่าเกจขึ้นไหม แต่ถ้าเกจนะครับเกจขึ้นนี่แสดงว่าระบบรั่วนะครับ นะครับเราดูสักพักหนึ่ง ทิ้งไว้ สักห้านาทีก็ได้ครับดูว่า เข็มเกจยังอยู่ที่เดิมไหมแต่ถ้าเข็มเกจขยับแสดงว่าระบบรั่วแน่นอนครับ ทำการชาร์จน้ำยานะครับ เข้าไปแล้วนะครับ อ่า ถ้า อ่า ตอนนี้รอบเครื่องเดินเบานะครับ จะอยู่ที่ อ่า สี่สิบห้านะครับ อยู่ที่ สี่สิบห้า ปอนด์ นะครับ แต่ถ้า อ่า เร่งเครื่องนะครับ ประมาณความเร็วรอบ นะครับ อันนี้ความเร็วรอบ มองไม่เห็นนะครับ เอ่อ ความเร็วรอบ ประมาณ พันห้าร้อย นะครับ ถึง สองพัน นะครับ มันจะอยู่ที่ สามสิบ ปอนด์ นะครับ ถือว่า โอเคแล้ว นะครับ โอเคครับ นี่คือวิธีการ นะครับ ชาร์จน้ำยา นะครับ Toyota Vigo โอเคนะครับ อันนี้มาวัดอุณหภูมินะครับ ใน ห้องโดยสารนะครับ เราทำการ ชาร์จน้ำยา นะครับไป อันนี้ เครื่องเดินเบานะครับนะครับ อุณหภูมิ อ่าอยู่ที่ ยี่สิบสอง นะครับ ถึง ยี่สิบสาม นะครับ อันนี้ อุณหภูมิในห้องโดยสารนะครับ ส่วนเปอร์เซ็นต์ข้างบนเป็นความชื้นสัมผัสนะครับ เราดูเฉพาะข้างล่าง นะครับ อันนี้เครื่องเดินเบานะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปดู นะครับ ความดันด้านโล นะครับของ manifold gauge นะครับ โอเคอันนี้ออกมาข้างนอกแล้วนะฮะ ข้างนอกก็อุณหภูมิก็จะเริ่มขึ้นนะครับ เรามาดู manifold gauge ด้านโลนะครับ อ่า ด้านโลนะครับ เครื่องเดินเบาจะ ถ้าคอมถ้าคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ จะอยู่ที่ สามสิบห้า นะครับ นะครับ อันนี้คือคอมทำงานนะครับ จะอยู่ที่ สามสิบห้า อันนี้นะครับ นี่เครื่องเดินเบานะครับ โอเคนะครับ